วันนี้นะครับคิดว่าอยากจะมาลองล้างรถเองนะครับ เนื่องจากว่าร้านล้างรถที่ผมล้างอยู่ประจำนะครับเขาล้างดีเหลือเกินนะครับมีคนเข้าไปใช้บริการเยอะแยะมากมาย จนทำให้ผมเนี่ยไปจองคิวไม่ทันตลอดนะครับทำให้รถผมเนี่ยก็เป็นฝุ่นคราบ สกปรกเยอะแยะแบบนี้นะครับ จะสองเดือนแล้วครับไม่ได้ล้างนะครับมีทั้งขี้นกมีทั้งคราบโคลนต่างๆนะครับเมื่อก่อนก็ล้างเองอยู่บ้างครับแต่ใช้เป็นลักษณะของสายยางนะครับแล้วก็เป็นน้ำยาล้างปกตินะครับแบบที่เราล้างตามบ้านทั่วไป แต่เนื่องจากว่าผมสังเกตว่าร้านล้างรถเนี่ยเขาจะมีการฉีดโฟมนะแล้วก็ล้างเร็วมากเลย ผมเลยอยากจะลองใช้วิธีของเขาดูบ้างนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมก็ซื้อน้ำยาตัวที่ชื่อว่าคาไลนะครับ ซี วัน เขาบอกว่ามันเป็น โฟมล้างรถความเข้มข้นสูงนะครับแบบที่เราเนี่ยไม่ต้องไปไปขัดนะครับเราก็คือฉีดโฟมไว้ แล้วก็ ล้างออกได้เลยนะครับส่วนผสมก็จะอยู่ที่หนึ่งต่อสี่ถ้าอยากจะให้เข้มข้นมากก็เพิ่มอัตราส่วนเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องใช้ หัวฉีดโฟมนะครับหัวพ่นโฟมเป็นสโนโฟมเอ่อก็ได้นะครับ อันนี้แต่ว่าตัว Aquatech เนี่ยมันมีตัวนี้มาให้ผมเลยจะลองใช้กับตัวนี้ก่อนนะครับค่อนข้างเล็กทีเดียวนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวลองฉีดด้วยหัวฉีด โฟมของ Aquatech ที่เขาแถมมาก่อนนะครับผลจะเป็นยังไงลองดูนะครับ ผลก็คือว่าโฟมไม่ค่อยเกาะเลยครับคือมันปรับความดันต่างๆไม่ได้นะครับผมก็เลยซื้อใหม่มานะครับผม OSLIKA นะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับข้อดีของตัวนี้เนี่ยมันแถมหัวต่างๆมาให้ด้วยซึ่งมีหัวที่สามารถเสียบกับตัว Aquatech ของ Bosch ได้นะครับทำให้ผมสามารถที่จะใช้ กับเครื่องฉีดแรงดันสูงของผมได้เลยนะครับอันนี้มันแถมมาเยอะมากเลยนะครับเราไม่ต้องเอ่อซื้อหัวเพิ่มแต่อย่างใดจริงๆตัวนี้เนี่ยราคา ถูกกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับแค่ทองเหลืองพวกนี้เนี่ยผมว่าก็ก็คุ้มแล้วนะครับกับกระบอกสูบเจ้าอื่นๆเนี่ยขายกันหลักพันนะครับของคายไลเองก็มีนะครับขายกันที่พันกว่าบาท ผมเลยเลือกซื้อเจ้านี้มาจริงๆมีของอีกยี่ห้อหนึ่งคือโควี่หรือว่าโคนี่นี่แหละครับแต่ว่าตัวนี้ ดูยอดซื้อแล้วมีเยอะสุดก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ถ้าท่านใดใช้ Aquatech อยู่นะครับก็สามารถที่จะมาใช้กับตัวนี้ได้อย่างสบายครับจริงๆมีหัวต่ออย่างอื่นด้วยนะนะครับสามารถสอบถาม ร้านค้าก่อนที่เราจะสั่งซื้อได้นะครับแล้วก็ให้ตัวพัน พันอ่าก็เรียกอะไรพันเกลียวมาด้วยนะครับของท่อตรงนี้นะครับ วิธีใช้ก็ง่ายครับเราก็แค่เปลี่ยนไม่ใช่ตรงนี้นะครับอันนี้ผมบิดผิดอันอยู่เราไม่จำเป็นที่จะต้องถอดหัวตรงนี้เลยนะครับเราไปใช้ที่ด้ามปืนได้เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยเราต่อสายยางเข้าไปนะครับเข้ากับหัวพ่นโฟมนะครับ Foam lance ของ OSLIKA นะครับ ด้านบนของตัวนี้เนี่ยมันจะมีให้เราปรับนะครับความดันได้ด้วย ซึ่งถ้าปรับเป็นลบเนี่ยมันจะทำให้โฟมออกมาหนานะครับ ถ้าปรับเป็นบวกเนี่ยมันจะออกมาเป็นน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือมีเกลียวใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราเลือกหัวนะครับอะแดปเตอร์ที่ต่อกับปืนฉีดแรงดันสูงของเรานะครับ ให้เหมาะสมนะครับ ผมก็เลือกตัวที่มันเข้ากับ หัวฉีดของ Aquatech ได้นะครับ สังเกตว่า ใส่เข้าไปก็จะคลิกได้พอดีนะครับ ก็อันนี้ทำงานได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ เทสดูเรียบร้อยนะครับ ตัว Aquatech เนี่ยมันมันปรับ องศาของปืนได้นะครับ ปรับปรับความเอียงได้นะครับ โอเค มันก็จะเป็นภาพลักษณะนี้นะครับ ก็สั้นไม่ต้องใช้ยาวมากนะครับ จากนั้นนะครับก็ลองผสมนะครับ ผมใช้สัดส่วนที่มากกว่า เอ่อหนึ่งต่อสี่นะครับ เพราะว่าอยากได้ฟองแหละนะครับ ผมก็เลยใส่ไปสองเท่าเลยประมาณ สองต่อหกนะ <laughs> ที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเทียบเนี่ยจะเห็นว่าขวดเนี้ยหนึ่งลิตรนะครับ ขวดของ OSLIKA เนี่ยหนึ่งลิตร ในขณะที่ของ Aquatech ที่แถมมาเนี่ยน้อยนะครับ ผมลองใช้เนี่ยฉีด ฉีดแล้วหมดนะครับ ไม่พอในขณะที่ของ OSLIKA เนี่ยฉีดแล้วเหลือนะครับ ไม่ต้องใช้เต็มก็ได้ ลองฉีดกันเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ <laughs> มันกว้างมากนะครับ จริงๆอาจจะเราต้อง adjust หัวสักนิดหนึ่งนะครับ นี่กระเด็นไปบ้านข้างๆด้วย สังเกตว่าโฟมเนี่ยออกมาเยอะกว่าของ Aquatech นะครับ แล้วก็เกาะได้ดี อันนี้เนี่ยผมยังไม่ปรับนะครับ แต่เมื่อผมปรับนะครับให้ไปทางด้านลบมากขึ้นนะครับ มันก็จะมีโฟมโฟมที่หนานะครับ แล้วเกาะที่ตัว ตัวรถเราเนี่ยมากขึ้นนะครับ วิธีฉีดนะครับเขาแนะนำให้เราฉีดจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ สาม นาทีนะครับ มันจะค่อยๆชำระเอา คราบสกปรกต่างๆนะครับ ค่อยๆไหลกองลงมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนหัวเป็นหัวฉีดน้ำแรงดันสูงปกติของเรานะครับ ปรับเป็นแบบล้างรถนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองปรับนะครับ นี่นะครับผมปรับใหม่ให้มันเป็นอ่ายังนะครับ อันนี้ปล่อยสักพักแล้ว รอบนี้ผมค่อนข้างเทสนะครับ ใครมีวิธีล้างรถดีๆ คอมเมนต์ได้นะครับ ผมมือใหม่มากนะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยใช้ของ Aquatech นี่ไม่มีฟองเกาะเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ คราบมันก็ค่อยๆชะล้างลงมาแบบนี้นะครับ ฉีดล้อต่างๆด้วย นะครับ ผมปรับใหม่สังเกตไหมครับ โฟมหนาเลยนะครับ เกาะได้ดีมากนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ฉีดล้างออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมสั่งซื้อมาราคาถูกมากครับใน Lazada หรือ Shopee เนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบนะครับ การซับน้ำออกจริงๆซับน้ำดีเลยนะครับ แทบเทียบได้กับไอ้เจ้า เขาเรียกว่าอะไรอะ ผ้า ชามัวหรือเปล่า เดี๋ยวผมหยิบกล่องให้ดูนะครับไอเนี้ยไอ คาริเทคเนี่ยนะครับ เป็นผ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าแห้งเนี่ยมันจะแข็งโป๊กเลย แต่มันจะดูดน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็บิดมา ไอ้เจ้านั่นเนี่ย เจ้าผ้าเมื่อกี้เนี่ยสีเหลืองเนี่ยมันก็ซับน้ำได้ดีเหมือนกันนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ผืนละเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ เช็ดเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็ใช้ตัว Rock Rock ตัวนี้นะครับ เอามากับดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราไม่ต้องเราล้างแล้วก็เรามาใช้ซ้ำได้นะครับ จับใช้ครั้งแรกเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดมือนะฮะมันมันหล่นบ่อยมากนะครับ อันนี้คือแต่พอใช้สักพักเนี่ยก็คุ้นเคยนะครับ วิธีใช้ก็คือใช้ขณะที่รถยังเปียกแล้วก็ลูบดินน้ำมันนะครับ เพื่อเอาคราบที่มันฝังตามผิว ผิวของสีรถนะครับ คราบฝังลึกเนี่ยออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เนี่ยที่ผมล้างเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่าผมอาจจะล้างไม่เป็นเนาะยังมีคราบเนี่ยรูปรูปที่ล้อรถเนี่ยยังติดเป็นคราบปื้นติดมืออยู่เลยนะครับ แต่ว่าผิวอะไรเนี่ยมันก็ก็ล้างออกได้นะ แต่ตอนครั้งแรกเนี่ยถ้าผมฉีดน้ำก่อนเนี่ยล้างไม่ออกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขัดเงานะครับ ผมก็ซื้อตัวนี้มา ก็ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่ผมชอบยี่ห้อนี้นะ เออก็ฉีดแล้วก็เช็ดได้เลยนะครับ อย่าทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะเป็นคราบสีสีเหลืองติดนะครับ ก็ใช้ผ้านี้อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆมีวิธีล้างรถยังไงดีๆนะครับ แนะนำผมด้วยผมมือใหม่มากนะครับ สังเกตว่าใช้